สวัสดีครับทุกคน คือกว่าที่คนจะเห็นคลิปนี้ก็คือเดย์ได้อัดคลิปนี้ไปหลายรอบมากๆนะครับ ผมก็ พูดผิดพูดถูกนะครับ มันก็หายไปนานนะครับ ผมก็ เกือบสองปีนะครับผมที่ไม่ได้เข้ามา YouTube ไม่ได้เข้ามา เล่น YouTube เลยนะครับผมก็ มีหลายเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตนะครับผมก็ อยากจะมา bullet ง่ายๆว่าแบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสองปีที่ผ่านมานะครับผม เรื่องแรกที่ทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้ไม่ได้สามารถทำกลับมาทำ YouTube ได้เหมือนเดิมนะครับผม แม้แต่ว่าจะเริ่มต้นไปได้แค่ สองสาม คลิปเองนะครับ ก็คือแบบอ่ามีปัจจัยเรื่องงานครับเดย์ก็ทำหลายจ็อบทำหลายอย่างมากนะครับผมมันทำให้ เอ่อเวลาในการที่จะ ทำ YouTube เนี่ยมันก็แบบน้อยลงนะครับผมแล้วก็เราก็เปลี่ยนเรื่องความเหมือน มีเรื่องที่สนใจมากขึ้นในวัยที่โตขึ้น ก็เรื่องอื่นๆนะครับผมแบบอ่านหนังสือในเรื่องที่แบบอยากจะรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบเรา เอาเวลาส่วนนั้นไปมันก็เลยแบบเออไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับ แล้วก็อ่าต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเราไม่ได้มี คอนเทนต์ที่อยากจะทำหรือแบบมีเรื่องที่อยากจะทำมากเท่ากับฟื้นฟูจิตใจตัวเองเนาะในการที่แบบต้องทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะมันก็ ไม่มีอะไรจะทำมาทุกคนเออเก็ตปะอืม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบเออไม่มีคลิปลงด้วย แล้วก็เพิ่งมามีตอนแบบเมื่อปลายปีที่แล้วที่แบบเออเราเริ่มแบบ อ่าจากอีกเรื่องนึงนะครับนี่คือบทที่สองก็คือเราได้ซื้อคอนโดใหม่นะครับจากที่คนเห็นว่าพื้นหลังมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมก็ อ่าเป็นเรื่องที่เออแบบใหม่ที่สุดในชีวิตแล้วก็เสียเวลาไปกับการทำเรื่องต่างๆพอเสร็จของการแบบ ซื้อกู้รีโนเวท ไป สี่ห้า เดือนเลยนะครับผมมัน ซึ่งมันก็ยังไม่ complete แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันก็ยังแบบอยู่ในช่วงเวลาของการแบบทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเอออีคลิปที่แบบเราจะพูดถึงเรื่องการรีโนเวทห้องอะไรเงี้ยมันก็ยังตัดไม่เสร็จนะครับมันก็ยังแบบรอเวลาไปเรื่อยๆครับการที่แบบเหมือนเดย์ เออแบบเข้ามาทำคลิปนี้นะครับเพื่อทำเพื่อจะแบบหนึ่งก็จะได้เป็นการแบบทักทายคนใหม่ๆที่เข้ามา subscribe ช่องอีเวนว่าจะไม่ได้ลงคลิปแบบมาสองปีแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบมี ดี เอ็ม เข้ามาหาใน Instagram ส่วนตัวด้วยแล้วก็ยังแบบ keep in touch กันใน อ่าคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าแบบเอออยากให้กลับมาทำคลิปอะไรเงี้ยนะครับผมก็เดย์จะพยายามกลับมาทำสัญญา ไม่สัญญาแล้วกันคิดว่าจะกลับมาทำถ้าเกิดมีเรื่องราวที่น่าสนใจมีความทรงจำที่ดีในการแบบเอออยากเอามาแชร์อะไรเงี้ยนะครับผมก็ หวังว่าจะได้พบกับทุกคนบ่อยขึ้นนะครับในปีนี้ ตอนนี้มีแมวอยู่ข้างๆด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูแมว พาไปรู้จักสมาชิกใหม่ในบ้านนะครับผมพีนัทกับโอเด้งนะครับ
อันนี้พี่นัทนะครับกำลัง หลับด้วยท่า ชิดผนัง โอเด้งนะครับ ทักทายทุกคนเร็ว ทักทาย
คลิปนี้ไม่มีอะไรละครับผมคิดว่า จบลงตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเรื่องห้องหรือว่าเรื่อง อะไรก็ตามนะครับก็ลอง ดี เอ็ม เข้ามาคุยกับเดย์ใน Instagram ของเดย์แล้วกันนะครับผม แอล เจ็ด ตัวแล้วก็ ดี เอ วาย ครับผมก็ ในที่นั่นเดย์ก็จะตอบทุกๆ ดี เอ็ม นะครับผม ที่จะตอบได้นะครับผมก็ ไปแล้วบ๊ายบาย